อ่านไม่ทันเลยทีเดียวเชียว
บิดา เจาะจง ให้ชัยนรงค์ เป็นผู้ครอง เรามันถูก บังคับ
สีเขียว
เหมือนคนที่ทำรถแข่ง จะรอไฟเขียวมันก็ท่า ต้องรีบผ่า ไฟแดง
ชัดแจ๋ว สงสัยเครื่องนี้จะต้องอัพ
อันตัวเรา
โนก็ไลฟ์อย่างเดียวเลยเครื่องนี้
ขุนรา
ไม่ได้อัพเลย
ก็มี
ถ้าเกิดโนขายเครื่องนี้ต่อมีใครเอาไหม
เมื่อเห็นพระ
iPhone 16
สีหท่า
เอ้ย 15
โดยไม่กล้าโต้แย้งเจ้าพร้อมยอมรับคำว่านายศึกเหนือศึกใน ก็ไม่มี จะสวมใจเสือทำเพื่อศักดิ์ศรีไอ้พวกยำยีขันแข็ง สิ่งที่หวัง
ถอย17เหรอ
ถือไว้สวัสดเรา
อื ม
เคยว่า
ไม่ได้โนนไม่ได้จะเอา17คือก็จะ เอา อันเดียวกับอันนี้แหละ เพราะว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามันเก่า หรือว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนฟิล์มเปลี่ยนเคส
การของลำตัวจับ สามสิ่งแดง เราต้องมาต้องลง เราเป็นลม
ได้เดี๋ยวรอโนไปล้างเครื่องก่อน พอดี
นับแต่ที่คุณสมเด็จพระบิดา การที่เกิดเป็นลูกนอกเสวตฉัตร ความรัก ความอบอุ่นจากพระบิดา
เออมัน15
ข้าไม่เคยได้รับ แต่ทั้งหลายสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตข้าพเจ้าบั่นทอนไปเลยแม้แต่สักนิด เพียงแค่ติดใจอยู่เรื่อย วังหลวงพรหมนคร พระบิดา ก็ยังทรงมอบให้น้องชายชัยนรงค์จนหมดสิ้น
เดี๋ยวโนไปดูราคาตลาดก่อน
แม้แต่หญิงที่ข้ารักนามว่าพันนารายณ์ ก็ยังเป็นสิทธิ์ของไอ้ชัยนรงค์
เดี๋ยวไปดูราคาตลาดก่อน
เป็นแบบนี้ หรือว่า ข้าเป็นลูกฝ่ายซ้ายอย่างนั้น
ขอเดชะ ตลอดมานั้นเกล้าของฉัน เห็นพระองค์อยู่ภายใต้เงาขององค์ชัยนรงค์มาโดยตลอด ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งใดที่พระองค์หวัง ก็ตกต้องเป็นขององค์ชัยนรงค์จนหมดสิ้น
โนเอาไว้ไลฟ์อย่างเดียวเลยอ่ะอันเนี้ย
ความขมขื่นเข้ม นั้น มันได้จบลง ไปพร้อมกับการสวรรคตของเสด็จพ่อพระองค์ ในเมื่อตอนนี้ไม่มีเสด็จพ่อพระองค์แล้ว สิ่งใด ที่ไม่มีใครหยิบยื่นเอามาให้ เราก็ต้องไถ่ความทุกอย่างมาด้วยมือของเราเองพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดี ในเมื่อทุกคนเห็นพ้องต้องกัน ถ้าเช่นนั้นวันนี้ กูจะเคลื่อนพลไว้หาดยาตาแสนยาทัพ บุกเข้าสู่วังหลวงพรหมนคร กูจะกลับไปทวงสิทธิ์ ที่เป็นของกู
มันเก่าแล้ว
และสิ่งที่กูรัก
ไม่หรือว่าโนนใช้มันไลฟ์นานโนก็เลยรู้สึกว่ามันเก่าก็ไม่รู้
นางเอกน้อง ครับรับบทเป็นพระเอกในวันนี้ สายพิรุณ ใครนำความเรื่องนี้ไปบอกน้อง
เจ้าพี่คะ เจ้าพี่รู้อยู่แก่ใจ
สวัสดีคร
ตอันนี้
บ
องค์หญิงพรรณราม เป็นพระมเหสี ของเสด็จพี่ชนรงค์ แล้วเจ้าพี่ จะแย่งชิงไปเพื่ออะไรไหมคะ
สายพิรุณ ตำแหน่งพระมเหสี
bye bye เคโกะ
เธอคงจะครอบครองมานาน จนทำให้เธอนั้นหลงลืม
เล่นวัดบางคลาน
ว่าพระมเหสี ที่แท้จริงนั้นคือเมีย ไม่ใช่แม่ สิ่งที่พี่กำลังจะทำอยู่นี้ มันคือสิ่งที่ถูกต้อง พี่จะกลับไปทวงสิ่งที่ควรเป็นของพี่ และสิ่งที่พี่รักกลับคืนมาพาลูกกลับมา
ไม่ของฉันเลย
เข้ามาน้อยจังเขาก็ง่วงกันแล้วมั้งนี่มันจะ4 ทุ่มแล้วอ่ะ
ไม่เคยรักของฉันเลยแม้แต่น้อย หากแม้ว่าเจ้าพี่ไม่เห็นกับหม่อมฉัน ก็เห็นแก่ลูกของเราทั้งสองคนบ้างยังไงวันนี้
เจอรอบสองสวัสดีครับสวัสดี
หม่อมฉันก็
พี่บอกให้พาลูกนะเข้าวังกลับไป
ครับ
ไม่ไหมคะ
จะกลับหรือไม่กลับ
ยังไงหม่อมฉันก็ไม่กลับ
จะกลับหรือไม่กลับ
ฟังไว้
บางคนหลับไปแล้วไง บางคนหลับไปแล้ว แบบดูอยู่แล้วแบบ
กินไอติมอ่ะเราไปกินไอติมนะ
บางคนหลับไปแล้วไงพอ ไม่ได้รับข่าวสาร
วันหนึ่งที่มันต้องเคลียร์กัน
พอรับ ไม่ทัน เปลี่ยนจอไม่ทัน น่า
ไม่มีอะไรนอกเหนือจากความ
ดูดิ
แค้น เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไร และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง มาพบกับ เมืองหน้าด่านพบคนนคร ฉากนี้พบกับ
บางคนเป็นงี้
พระเอกหลานอา จากบ้านจำปาโดนะพี่น้อง พระเอกคนเสก
ตื่นมาจ
พระเอกพี่ชายดาวตลกน้องเต๋านะพี่น้อง
อดำ
ขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีพี่น้องที่ชม
แต่รู้นะหมาไหม
ไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ติดตามไปด้วยพระเอกน้องบอลจากบ้านสามบอน้องชายคนเล็กของพระเอกน้องที่ต่อจากน้องเบล เจ้าของซิงเกิลเพลง น่ารักแค่กับเธอ พร้อมด้วยน้องนิวแมวเทา พร้อมด้วยน้องโบนัส หลานชายคนรักน้องโตเกียวน้องอาเรน น้องภูเส้น หลานชายดาวตลกน้องฟ้าพร้อมด้วยไอ้นัทคุณนัทขอโทษ
เดี๋ยวโนจะปิดไลฟ์ตอน4 ทุ่มนะครับผม เมื่อไลฟ์เมื่อกี้กี่ชั่วโมงวะนะ ไลฟ์เมื่อกี้ประมาณ
มานั่งอยู่หน้า กองถ่าย มันให้หงุดหงิด คิดในใจ ได้เกิด
ไลฟ์เมื่อกี้ 2 ชั่วโมง
เรื่องใหญ่ยุ่งเหยิง
28 นาทีโอ้ไม่ได้ไลฟ์2 ชั่วโมงมานานแล้วนี่
เรื่อง วันรบ ก็ มีครบ เรื่องฝีมือ ได้เป็น นักรบตัวลือได้สร้างชื่
มีสอนเด็กบ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย
อ ชั้น เธอ มาอยู่ที่เมืองหน้า ด่านคอยดักทหารเวรยาม
10 นาที
เรากลัวจะเกิดสงคราม มันมีแต่ความทุกข์
อันนี้ครับ
เหงา ทหารกองหน้า สุดสนอง ไม่เคยไปมองเรื่องน้อง
ผมฟ้าแรงอ๋อ ก็จะลืม ดูเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ดีๆนะครับ เราเคยมีคอมอยู่เครื่องหนึ่ง ฟ้าลงข้างบ้านโนอยู่พอดีเลย คอมพังไปเลย ทุกวันนี้โนก่อนออกจากบ้านถ้าเห็นว่าฝนตกนี่โน ปิดยกคัทเอาท์แอร์แล้วก็ ดึงเครื่องใช้ไฟฟ้าออก แต่ว่าทำใจดึงปลั๊กตู้เย็นไม่ได้ว่ะ
ไม่ใช่หน้าด่านบนเปิง
ใช่ฟ้ามันผ่า ข้างบ้านเลยครับข้างห้องเลยอ่ะแบบ ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นบางงี้
ค่อยๆเดินนะพ่อนะระวังลื่นนะพ่อ
พรุ่งนี้เล่นที่ไหนอ่ะ
เป็นไงบ้างน้องทุกคนฝึก
ถ้าโนไปไวก็อาจจะมีนะแต่ว่า
ฝีมือเพลงดาบบ้างหรือเปล่าอยู่เมืองหน้าด่านเนี่ย
นี่พี่ไอเรื่องนั้นนะพี่ไม่ต้องห่วงหรอกพวกผมเนี่ยนะนำน้องๆเนี่ยซ้อมเพลงดาบเพลงทวนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วพอดีว่าแต่พี่นะชอบหายหน้าหายตาไปไหน
พรุ่งนี้เล่นอ่างทองโอ้
เพลงดาบเพลง
my god
พี่ก็ต้องไปตรวจตราอาณาเขตสิ ถ้าเป็นคำสั่ง
เฮ้ยเยอะไปไป
องค์จอมกษัตริย์ชัยนรงค์เราก็ต้องทำหน้าที่ที่ดีที่สุดเข้าใจหรือเปล่า
นี่ฉันเอาพี่เป็นต้นแบบได้ไหมเนี่ยโหแลดูขยันมากๆเลยนะพี่นะ
มันก็ต้องรู้อยู่แล้ว
พวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็มีพี่นี่แหละเป็นต้นแบบของพวกผมนี่แหละพี่
มันไม่ได้ใกล้นี่
นี่แต่แปลกใจอยู่เรื่องนึง
อ่างทองมันไม่ได้ใกล้ ทุกที่นะผมจะบอก
ก็ท่านพ่อนะสิ
ขึ้นชื่อว่าอ่างทองจะให้เอามอไซค์ไปอย่างเดียวเลย
อยู่ที่เมืองหน้าหลวง อยู่เมืองหลวงเนี่ยแสนที่จะสบายอยู่แล้วทำไมต้องไม่รู้ทำไมต้องให้พวกเราเนี่ย มาประจำการอยู่ที่เมืองหน้าด่านด้วย
ใช่พี่
พี่อยากจะถามท่านพ่อเหมือนกันว่าเพราะอะไร
รอแป๊บนึงพี่รอแป๊บนึง
วัดจันทาราม โพทองนุ่นโอ้โห
พ่อครับ ผมไม่แปลกใจจริงๆเลยว่าทำไมคุณพ่อเนี่ยให้พวกผมทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ที่เมืองหน้าด่านด้วยครับคุณพ่อ
ข้างบ้านดังมันเนี่ยใช
เรื่องนี้มันมีเหตุผลอ่ยู่นะลูก เพราะว่าองค์อธิราชกับชัยรงค์
ดีใจก็ได้มาไหล
ท่านเป็นพี่น้องกันก็จริงอยู่แต่ว่าเกิดเรื่องหมางใจกันขึ้นเลยส่งให้พ่อน่ะมาอยู่ที่นี่หากพ่อมาอยู่เมืองใดองค์อธิราชได้ดียังไงก็ต้องเดินทางผ่านที่นี่ พ่อ ขอโทษพระเจ้าค่ะ โอ้โห
ที่คอยราชครูด้วย
มีวันหนึ่งวัดห่างจากบ้านโน3 นาที
กระหม่อมฉันจะมาส่งถึงพระองค์นะพระเจ้าค่ะฝ่าบาท เพราะว่ากระหม่อม
ใกล้ขนาดนั้นโนอาจจะไม่ไปก็ได้นะ
ไม่ได้รับใช้พระองค์มาตั้งนานแล้ว คิดเอาไว้ว่าจะมีโอกาสแล้วว่าวันหนึ่งวันใด ว่างเว้นจากการซ้อมขุนลิเก
เบื่อ
ก็จะเดินทางไปเยี่ยมพระองค์
เบื่อตำบลจำปาหล่อ
ที่วังหน้าเลยพระเจ้าค่ะฝ่าบาท วังหน้า เจ้าเดินไปครู เรียกว่าเมืองหน้าด่าน จะฟังใต้หูก่อน สำหรับชีวิตการเป็นอยู่ข้าพเจ้ายังสุขสบายดี แต่ในวันนี้ ที่ข้าพเจ้ามา ต้องการขอผ่านเมืองหน้าด่าน เพื่อเข้าสู่วังหลวงพรหมนคร ข้า จะกลับไปทวงสิทธิ์ที่ควรเป็นของข้า และสิ่งที่ข้ารักก็คือมัน
ก่อนให้กับฝ่าบาท กระหม่อมฉันรู้ดีว่าพระองค์นั้นประสงค์สิ่งใด จะเดินทางเข้าสู่วังหลวงพระนคร แต่ขอเดชะ วันเวลาผ่านมานานนัก บัดเดี๋ยวนี้พระองค์ท่านชนรงค์ มีลูกแล้วถึง2 คน องค์หญิงชนารายก็มีความสุขดี กระหม่อมฉันคิดว่าพระองค์เดินทางไปคราวนี้ ไม่เกิดสิ่งใดดีขึ้นมาได้หรอกพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันคิดว่า เสด็จกลับวังหน้า จะเหมาะสมกว่าพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน กล่าวของท่านที่เห็นว่าอยู่ที่นี่ต่อไปจะเสียเวลาซะเปล่าๆเพราะไม่มีไอ้หน้าไหนในสถานที่นี้ ที่จะเข้าข้างความชอบธรรมของพระองค์หรอกพระเจ้าค่ะ กล่าวของท่านคิดว่า เร่งยกกองทัพ บุกเข้าสู่วังหลวงพระนครเถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้าครู ข้าเห็นว่าท่านเป็นครู จึงมาขอร้องท่าน แต่ถ้าเรื่องนี้ ท่านไม่ช่วย ก็อย่ามาขวางทางข้าดีกว่า
ช้าก่อนพระเจ้าฝ่าบาท ขอเดชะ ที่กระหม่อมฉันพูดกับพระองค์ไปนั้นเป็นเพราะว่ากระหม่อมฉันรักและหวังดีกับพระองค์ท่าน เพราะว่าเคย รับใช้พระองค์มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เคยดูแลด้วยกันมา กระหม่อมฉันย่อมหวังดีกับพระองค์เป็นสิ่งสำคัญที่สุด แต่วันนี้พระองค์ไม่เชื่อคำของกระหม่อมฉัน แต่ว่าไปเชื่อคำของไอ้ปากช่างยุพวกนั้นอยากจะพูด ขอเดชะ มันประสงค์สิ่งใดกระหม่อมฉันไม่รู้ได้ พระองค์จะเดินทางเข้าสู่วังหลวงพระนครก็ได้ แต่ต้องข้ามตัวกระหม่อมฉันไอ้ราชครูคนนี้ไปก่อนพระเจ้าค่ะฝ่าบาทไอ้ครู กระหม่อมฉันขอร้องจะไปเลยพระเจ้าค่ะจะไปเลยพระเจ้าค่ะ
หาเรื่องตายแท้
โอ้ยหญิง หนักแน่ คุณลุก
ประสาท ที่ราชหาโอกาสต้องการ ทำโทษ เราจะบุก รุกราน ขอผ่านด่านผ่านพ้น ผมจะท่านยอมไม่ผ่าน เสียดี มันคงไม่มีทางสู้ ถึงจะห้าม เราไม่อยู่ กูจะเอาศัตรู มาลอง ถ้าจับเจือ เรื่องบังเกิด จะเอา ระเบิด มาบอม โอ้ย โอ้ย ติดพ่อดี พ่อพระเจ้าคุณเริง
หนูอ่านข่าวอยู่
ทางคุณค่าย ทหารของเรา ทั้งหลาย ก็ดี
<laughs> อ่านข่าวอะแซ
เตรี่ยมพร้อม ขอเด
ข่าว
ชะทรงได้โปรด
เออ ข่าวแมนยูครับมันเป็นสกู๊ป
อาชญาโทษในเจ้า อย่าคิดทะลัง โปรดฟังรังอย่าคิด
มันเป็นสกู๊ป
น้อมนำว่าน้อง ถ้าคิดเอา
เออ
ให้น้องยา ในพ่อคุณเริง
อังกฤษอังกฤษ มันจะเป็นข่าวจากอังกฤษมันจะเอาแบบว่าพวกนักฟุตบอล
ยอม
เก่าๆมา สัมภาษณ์สื่ออะไรเงี้ยครับเหมือนรายการวิทยุพอดแคสต์อะไรเงี้ยฮะ แล้วพอมีประโยคอะไรเหมือนไทยเรานี่แหละ
ตกลงมาด้วย
เวลามีอะไรน่าสนใจมันก็จะเป็นข่าว
ลูกใช้ จะผ่านไม่ได้นะ
ระวังน้ำ
ในท้องเรื่อง
ให้ดีขับรถเอ้าขอบคุณครับผม
และเพราะว่าฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับพระเอกที่ชอบ
อย่างนี้นี่เอง ผมยังติดตามผมยังเชียร์อยู่แต่ว่าผมไม่ได้ดูมันบ่อยมากเท่าไหร่แล้วตอนนี้
จากองค์หลวง
มันทำให้ผมจิตตก
จากอำเภอตะพานหินครับพี่น้อง จากไปอยู่อยุธยาครับ คืนนี้พระเอกน้องเล็กของเราครับเจ้าของซิงเกิลเพลงคนของใจและพ่อมดครับรับบทเป็นเจ้านามว่าชัยนรงค์ ติดตามด้วยนางเอกน้องเกมกีราน้ำเพชร รับบทเป็นพระมเหสีนามว่าพันรายที่องค์อธิราชต้องการอยากจะได้ตัว และติดตามไปด้วยพระเอกน้ำหอม น้องเพชรร้องอเนกลาภ หลานชายของคุณตาลุงรักทำไมดวงแก้ว ทางด้านของนางเอกน้ำเพชรกับพระเอก น้องปิ๊กนะครับรับบทเป็นราชบุตร พร้อมด้วยครูนุ่นนะครับ รับบทเป็นแม่นม ดูแลพระราชธิดา
นี่
มึงเรียน เป็นนักเรียนมึงต้องรู้ดิภาษาไทยได้เรียนป่ะล่ะ เขาไม่สอน
มันจะหลุดมืออยู่เมื่อกี้
ไอ้ปาร์ตี้อะไรเนี่ย ก็หายไปหลายงานแล้วกลับมาไงกับมัน
ลืมมันดิ อ๋อเอาใหม่มานี่เปิดเปิง
เออ
เปิดเปิงแล้วไม่
เปิดเปิงก็มีแต่มึงร้องปลดเปิง
เปิงก็เจออะไร
เออแต่มึงต้องร้องอะไร เออ ปลดเปิงมันไม่มี ถ้าเปิดเปิงตะเลิดเปิดเปิงก็มีแต่ตะเลิดปลดเปิงไม่มี
หน้าด่านเปิดเปิง
ไอ้นนท์วางเวิร์กไปว่า ถามมึงอะวางเวิร์กไปว่าอะไร
หนูก็ว่างั้นแหละหนูว่าใช้ยาสระผม ของเคลียร์แล้ว หน้า ตรงป้ายโปรโมทมันเขียนไว้ว่าผมดูหนาขึ้นอะ แต่หัวล้านกูก็งงเลยฮะ
พูดอะ พูดจะให้มัน
มันก็ไม่ล้านนะ อ้าวอะไรเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับรางวัลออนไลน์จากพี่น้อง
ฝากเจ้า
ทางบ้านนะครับที่มีให้กับพระเอกน้องรจนาน้องเจ และก็น้องรถเบนซ์นะครับพร้อมด้วยรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ครับ
เวลากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับฉากนี้นะครับขอบคุณ
ขอบคุณด้านในด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไอ้หน้าหมาทำไม
สำหรับกำลังใจนะครับจากพี่น้อง
เราตัดหน้าหมาทำไม
ที่ ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพในคืนนี้นะครับ จากพระนครนะครับผลเกิดนะครับ
ก็เขาจะให้เราตัดหน้าหมา
หรือว่า หมอเนมนะครับสถานพยาบาล สัตว์นะครับ999นะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพ
หน้าหมาไม่ได้
คณะลิเกศรรามน้ำเพชรมาใช้มนต์ถวายแด่หลวงพ่อเงินนะครับก็ต้องขอ กราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
หน้าหมาแล้วมัน
ทุกคนจะพูดดีใจที่ได้เจ้ามาเป็นพระมเหสี
เหมือนหมา
จนมีลูกด้วยกันทั้งสองคนแล้ว
หม่อมฉันก็ดีใจเพคะที่เจ้าพี่เนี่ยเป็นคนดีเจ้าพี่มีแต่ความเมตตาอารีดูลูกชายสิเพคะเป็นไงบ้างลูก
เป็นไงฝีไม้ลายมือ
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ เจริญสุขเถิดจ้ะ
เออเบอร์เจอหนูตัดอยู่แค่นี้หนูจะตัดอยู่แค่นี้
อ้าวแล้วเสียงอะไรนะเอะอะโวยวาย
ตามคน
เอา เฮ้ย นะฟังแม่งไม่มีดอกมีดอกไม่มีดอกมีอะไร ขอเดชะทรงพระโปรดอาญาโทษพระเจ้าบัดนี้องค์อธิราชราชากีทาของเรามีหน้าด่านแตกแล้วพุทธเจ้าค่ะ องค์อธิราช
เจ้าพี่
ศึกครั้งนี้พี่จะไปด้วยตัวพี่เอง
เจ้าพี่อธิราชยกทัพมาครั้งนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่หม่อมฉันเป็นอะไรได้หม่อมฉันขอตามไปด้วยได้หรือไม่เพคะ
เจ้าอยู่ที่นี่ แม่นมฝากลูกด้วยจำเอาไว้นะศึกครั้งนี้พี่จะไปด้วยตัวพี่เองถ้าตราบใดที่ไม่กลับสู่เขตพระนครเจ้าก็ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด ทูลตัวแล้วพระเจ้าค่ะอนุพงศ์ออกไป เชิญเสด็จพุทธเจ้าค่ะ
แน่เลยแสดงว่าเจ้าพี่มีพระนารายณ์เป็นเจ้าพี่เป็นห่วงเจ้าพี่ลูกแม่ถ้าเกิดว่า
ไอ้ทุกคน
เชื่อว่า
มิ้นเหรอ
คงตกลงกันได้
แค่นี้หนูก็รำคาญแล้วอ่ะกว่าจะยาวเท่านั้นนะโน
ราชบุตรไม่ยอมเชื่อ
จะทำยังไงอ่ะ
เอา และแล้วสองพี่น้องก็มาพบกัน
กระหม่อมถวายบังคมเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ เสด็จพี่ยกกองทัพมา เราต้องผ่านเมืองหน้าด่านมีราชครูเป็นผู้ดูแล แล้วเหตุใดทำไมราชครูไม่มาด้วย
ไม่ต้องไปถามถึงไอ้ราชครูมันเราเจ้าค่ะองค์ท่าน มันพูดมากจะ ตอบมัน เลยส่งมันไปเฝ้าประตูในโรงแรมเจ้าค่ะ
ตัดแค่
ท่านพี่ทำแบบนี้หมายความว่ายังไงต้องการอะไร
ใช่เลย พี่คิดว่าเจ้ารู้คำตอบ ที่พี่ต้องการดี
เยอะ
วังหลวงพรหมนครพี่คงไม่ได้ไปแน่
โนก็อยากไว้อ่ะแต่ว่ามันทนรำคาญไม่ไหวอ่ะ
แต่สิ่งที่พี่ต้องการ นั่นก็คือน้องหญิงพันนาราย ส่งตัวพันนาราย กลับคืนมาให้พี่
ท่านอะไรเป็นเมียกระหม่อมท่านพี่ขอได้
อยากไว้แบบ
แต่กระหม่อม
อะไรนะ
ยกให้ไม่ได้
พี่จี้เหรอ
ถ้าอย่างนั้น วันนี้มึงกับกู
จะตายไปข้างหนึ่ง ท่านพี่อยากได้เมียมากก็ขอให้พี่ฟ้า กระหม่อมฉันชัยนรงค์นั้นมั่นคงต่อรัก
มันให้ไปขอเอง
ถ้า จะมาขอ หานหักไม่เรื่อง คนรักไม่ให้
ผู้หญิงแม่งมีเยอะแยะแต่ให้กูสักคนก็ไม่ได้
มีคนเดียว ท่านอะไร เขาเป็นผู้หญิงเขารักจริง ไม่เปลี่ยน คงไม่
ส่งพี่จี้
ใช่ของหมุนเวียน ที่จะมาเปลี่ยน
ไว้ยาวเท่านั้นน่ะ
ใจ ถ้าขออย่างอื่นจะยอมให้จับแต่ไม่อยากยกเมียให้ใคร
จี
ให้ไม่ได้ โอ้ยแน่นอน
ได้กับน้องได้กับพี่ คนละที่คนละคน
กระหม่อมให้ไม่ได้หรอกพุทธเจ้า
มันไม่ใช่เรื่อง
จีจี
ซับซ้อน ไม่เห็นจะปนจะผู้ใด ถึงเราจะนาง จะพลอยจะมีรอยก็ไม่รู้
เออ
ที่จะซักแฟบ
พี่โรตัดเหรอ
ซักสบู่
มันเป็น
แล้วจะนั่งคู จะนอนไป
ข้างๆเป็นรองทรงสูงข้างหลังเป็นรองทรงต่ำ
ที่จะนั่งซัก นั่งฟอก ทั้งข้างนอกข้างใน
เฮ้ย ข้างๆเป็นรองทรงต่ำข้างหลังเป็นรองทรงสูง
ขอพระเจ้าค่ะ โอ้
โอ้ เลยมาไกลแล้วอะ แค่นี้แล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยทักทาย ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ส่งของขวัญมาให้นะครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันนะ มีความสุขบ่อยๆ บ๊ายบาย